อัปเดต อัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับถ้าหากวันนับจากวันนี้ไปนะครับแห่งบักกี่วันแล้วสำหรับป๋าเวณีปีใหม่เมืองเฮาก็ว่าสงกรานต์นะครับปีนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิ้นจะจัดกันวันไหนพ่องแล้วในแต่ละวันมีกิจกรรมที่น่าสนใจอันอย่างกันพ่องนะครับจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับรายการของเฮาขอต้อนรับนะครับผอ.พัศลินเสวตราชครับผู้อำนวยการททท.สำนักงานเชียงใหม่ครับ
เจ้า สวัสดีค่ะ
ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
ก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนาะเตรียมการจัดงานแล้วครับแต่ดูเหมือนว่าปีนี้ผอ.ครับตางททท.เป็นฮืออันททท.ภูมิภาคแต่ละจังหวัดสนับสนุนแล้วก็มีกิจกรรมสงกรานต์ก็ว่าปีใหม่เมืองตัวแม่นก็ครับผอ.ครับ
เจ้า ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆก็จะมีงบจากส่วนกลางลงมาให้กับ
ครับ
อืมเจ้า
จังหวัดด้วยในการนำขบวนนะคะเข้าไปที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
ค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมในพื้นที่ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
นำ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองนี่นั่นหมายความว่าการจะได้หันขบวนททท.แต่ละจังหวัด
ขบวนเจ้า อืม
อ่า
ห่วมตัวกอก็ว่าจะได้ครับผอ.
อ่าเป็นของจังหวัดเลยอะค่ะ
ครับ
ใน ใน
อ๋อ
อ๋อเจ้า
ภาคเหนือของเราก็จะมีเชียงใหม่
ครับ
เชียงราย ลำปางนะคะ แล้วก็ เอ่อ สุโขทัย
อื
อืมแสดงว่าเปิ้นแบ่ง
ค่ะ
ม
เป็นภาคเป็นภาคที่จะเข้าไป เจ้า
ค่ะ ก็คือ เชียงใหม่เราก็คือเขาก็จะแบ่งตาม เอ่อ เอ่อ แคตตากรี นะคะ
ครับ
เจ้า
ของเชียงใหม่เราก็เป็น เอ่อ งานประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม
อื
ที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะก็ได้
ม
ครับ
รับคัดเลือกค่ะ
เจ้า
เข้าไป
อ๋อ
อืม
ค่ะ
คนต่างชาติคนต่างจังหวัดก็จะได้หันเอกลักษณ์ของเจียงใหม่เฮาที่จะมา
อืม
ใช่
ร่วมขบวนตรงนี้ตัวนะครับ
แม่นเจ้า
สิบเอ็ด สิบสองก็เข้าผอครับ
ใช่ค่ะ คือจริงๆที่กรุงเทพมหานครค่ะ จัดงานที่ท้องสนามหลวงนะคะก็
ครับ อืม
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ
อ
ครับครับ
ื
ปีนี้ก็ยังเทเฮาฮู้กันว่าสงกรานต์เปิ้นให้จัดกันยาว
ม แม่นละ
ใช่
จัดกันหลายตีกันตัวนะครับ
เจ้า
ค่ะ
ถ้าอู้ถึงเจียงใหม่บ้านเฮาผอครับกิจกรรมปีใหม่เมืองติทททสนับสนุนแล้วก็มามาช่วยส่งเสริมการจัดงานเนี่ยของเขาจัดวันไหนช่วงไหนพ้องครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของททท.นะคะ สำนักงานเชียงใหม่ค่ะ เราก็จัดกิจกรรม เอ่อ น้ำทิพย์ปีใหม่เมืองเชียงใหม่นะคะ
อืม
ครับ
ก็เริ่ม คือปีนี้เป็นปีที่สี่ที่จัดมานะคะ ก็
เจ้า
ปีนี้ก็เริ่มจัดในวันที่ สี่ เมษายนนะคะ
ครับ
สี่เมษาเจ้า
ถึงวันที่ เอ่อ สิบสอง เมษายน ในเรื่องของน้ำทิพย์นะคะ คือกิจกรรมในปีนี้ก็ค่อนข้างพิเศษนะคะ
อืมเจ้า
ของสงกรานต์ เนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อธันวาคมที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
งานประเพณีสงกรานต์ของไทยก็ได้ขึ้นทะเบียนของมรดกโลกที่ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ที่ทางยูเนสโกเขาได้ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ
เจ้า
ครับ
ก็ถือว่าพื้นที่เราก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม
อืม
เอ่อการจัด
อืม
อืม
กิจกรรมน้ำที่ปีใหม่เมืองของททท.ค่ะ เราก็กำหนดในวันที่สี่ ก็คือวันแรกตักที่ เอ่อ วัดพุทธเอ็นนะคะที่อำเภอแม่แจ่มค่ะช่วงเช
อ๋อตักติปุ้น้
เจ้า
า
ก่อนแม่นก็ครับ
อืม
เจ้าค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็มาตักที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อ่างกาหลวงที่
อืม
อืม
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์เจ้าอืม
ครับ
ค่ะแล้ววันที่ห้าก็มาตักที่วัดผาลาดช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายที่วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ค่ะส่วนวันที่หกนี้เราก็จะเว้นไปวันหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นวันจักรี
เป็นวันหยุดตัวอย่างเอี้ยเนาะ
เจ้า
เจ้าค่ะค่ะแล้วก็ส่วนวันที่เจ็ดเราก็ขึ้นไปตักที่บ่อน้ำช้างศึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อำเภอเวียงแหง
อ๋อ อื
อื
ค่ะ
มเจ้า
ม
แล้วก็วันที่แปดเราก็ตักที่ขุนน้ำแม่ปิงนะคะที่อุทยานแห่งชาติผาแดงอำเภอเชียงดาว
ครับ
แล้วก็วันที่แปดช่วงเย็นช่วงบ่ายประมาณหกโมงเย็นนะคะก็มาตักที่วัดพระธาตุเจดีย์เหลี่ยมที่อำเภอสารพีค่ะ
เจ้า อืม
ส่วนวันที่เก้าเราก็จะตักสองบ่อร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะก็จะมีที่วัดดับภัยกับวัดบุพารามค่ะ
ที่ผออู้มาก็คือครบเก้าวัดพอดี
เก้าแห่งอ
เก้าวัดพอดีใช่ค่ะ
อ๋อ
ืม
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอัญเชิญเอ่อเราการตักน้ำทิพย์เราจะแยกเป็นเป็นสองสองส่วนนะคะ
ครับ ครับครับ
เจ้า
ส่วนหนึ่งเนี่ยเอ่อเราจะอัญเชิญไปที่เอ่อวัดพระธาตุดอยสุเทพดอยสุเทพ
ครับ
เจ้า
เพื่อเอ่อทำพิธีพุทธาภิเษกเจริญน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำทิพย์เอาไว้แจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่มาเที่ยวในงานเทศกาลปีใหม่
อืม
อื
เมืองนะคะเพื่อ
เจ้า
ม
เป็นสิริมงคลนะคะ
เจ้า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเราก็จะนำน้ำทิพย์เก้าแหล่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ
ครับ
ไปทำขบวนแห่นะคะในวันที่สิบสองที่ข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะก็เป็นขบวน
อืม
อืม
เจ้า
แห่ที่ประมาณสองร้อยคนจากหน่วยงานภาคธุรกิจท่องเที่ยวของเรานะคะ
ครับครับ
เจ้า
ก็แห่ไปที่วัดพระสิงห์นะคะเพื่อที่จะทำพิธีเจริญน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำทิพย์เพื่อส่งน้ำให้กับเพื่อส่งน้ำพระสิงห์ในวันที่สิบสามเมษายนค่ะ
อื มเจ้า
จากเก้าวัดเก้าตี่เอา
อืม
ค่ะ
มารวมกัน
เจ้า
แล้วก็จะแบ่ง
แบ่งเป็นสองส่วนเจ้า
เป็นสองส่วนที่ให้พี่น้องประชาชนเอาไปปิกบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะถูก
อืม
ไปผสมน้ำสละสลุง
ต้องค่ะ
แม่นแล้ว
ค่ะ
สะเกล้าดำหัวตาม
เจ้า
เจ้า
ประเพณีล้านนาเฮาเอ็นอพอเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันเนี้ยเฮาเฮาจะสามารถฮับตรงไหนได้จะใดครับผอที่เปิ้นแบ่งกันไว้
เอ่อก็ก็มีจุดจุดรับน้ำน้ำทิพย์ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกนะคะ
ครับ
เจ้า
มีห้าที่นะคะ
อ้อเจ้า
ก็จะมีศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้งแอร์พอร์ตแล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะแล้วก็
เจ้า
อืม
วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะแล้ว
ครับ
อืม
ก็วัดพระสิงห์แล้วก็วัดบุพารามค่ะ
เจ้า
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ใกล้ที่ไหนไปฮับที่ฮั่น
เปิ้นแบ่งห้าจุด
เจ้า
จำนวนนักก็พอที่เปิ้นเปิ้นใส่ขวด
เจ้า
เอ่อก็คือเราเราเราทำจำนวนของขวดน้ำทิพย์เนี่ยค่ะ
บรรจุไว้คร่าวๆประมาณแต่ใดบ่ฮู้ครับ ครับ
ไว้เท่ากับปีของเอ่อเชียงใหม่เลยอะค่ะก็เป็นถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง
อ๋
เจ้า
ครบรอบเอ่อ
อ
เอ่อเจ็ดร้อยยี่สิบแปดปีของเชียงใหม่ปีนี้ก็คือ
เจ้า
ครับ
ทำประมาณ หนึ่งหมื่น กับเจ็ดร้อยยี่สิบแปดขวด
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ขวด
แต่ก็ต้องฟังไป
เจ้า
แต่ละตีเริ่มแจกวันไหนก็ครับผอครับ
นะ <chuckles>
สิบสองถึงสิบหก
สิบสองถึง
สิบสอง
เมษายน
สิบหกนะเจ้าอืม
เมษายนเป็นต้นไปใกล้ตีไหนก็แวะไปเอาตีฮัน
เจ้า
ห้าจุดเจ้า
สละสลุงได้
ค่ะ
แม่นแล้วเจ้า
เนาะ
ค่ะ
ส่วนขบวนน้ำทิพย์แหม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 ส่วนหนึ่ง
เจ้า
ตีจะเอาไปแห่ขบวน
อ่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
วันตีสิบเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เจ้า
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราตักจากบ่อ
นะครับ
เก้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เจ้า
ครับ
ค่ะ
ตีอนุสาวรีย์เริ่มต้นขบวนตีฮั่น
ใช่ค่ะ
กี่โมงก็ครับผอครับ
เอ่อห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นค่ะ
อืมก็
ของวันตีสิบ
อืม
ของวันที่สิบสอง
สอง
บ่ฮ้อนตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วงเย็นพอดีเจ้า
ค่ะก็ถือว่าเป็น เป็นหนึ่งในกิจกรรมนะคะเป็นขบวนแห่ที่อยากจะเชิญชวนให้กับ
เจ้า อืม
พี่น้องนะคะ ชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะได้
เจ้า
ครับ
ไปร่วมเดินขบวนด้วยก็ได้
อา
แต่งกายชุด
ชุดพื้นเมืองเจ้า
พื้นเมืองบ้านเราอะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมน่าสนใจขนาดเลย
ครับ ห้าโมงแลงเริ่มขบวนตีอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็เดินวนไป
จะ
อืม
สิ้นสุดที่ไหนครับผอครับ
วัดพระสิงห์เลย
วัดพระสิงห์
ไปตี
ค่ะ
เจ้า
วัดพระสิงห์
ค่ะ
อันนักท่องเที่ยวจะอยู่สองข้างตางถ้าชมขบวนก็ได้
ได้ค่ะ
ขบวนนี้มีหน่วยงานไหนพองก็ครับผอครับ
เอ่อก็มีหน่วยงานที่เป็นภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
เอ่อ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
เจ้า
สมาคมมัคคุเทศก์นะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อ เอ่อ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็มีหลายหน่วยงานนะคะที่ที่สนใจ
อ
อืม
ที่จะเดิน
ืม
มา มาร่วมเดินกับพวกเราค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าพอถ้ากอยกัน
แม่นละเจ้า
เจ้าเจ้า
ครับ
อืม นอกเหนือจากการโซ อ่า มีการสรงน้ำนี้ มีการทำน้ำทิพย์
เจ้า
มีกิจกรรมอย่างอื่นแหมก่อเจ้า
คือปีนี้เราได้ทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับ
อืมเจ้า
เอ่อ ก็คืออยากจะให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ ได้มาเห็นประประเพณีกิจกรรมในเรื่องของการตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ามีพิธีกรรมแบบไหนยังไง
อืม
อื
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ เรา
ม
เจ้า
ก็ได้ร่วมกับบริษัทนำเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
เจ้า
ขายแพ็กเกจนะคะ ราคาน่ารักน่ารักเป็นมงคลนะคะ
อืม
คือถ้าเป็น one day trip เอ่อ เอ่อ ในวันที่ สี่ เมษายนนะคะ ไปร่วมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อ่างกาหลวงนะคะ
อ๋อเจ้า
เอ่อ ในวันที่ สี่ เมษายนเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อื
อ๋อ
ค่ะ
ม
คือประชาชนมีส่วนร่วม
เจ้า
โดยการไปแบบซื้อทริปไปได้ด้วยอ๋อ
อ่าก็จะได้เดินทางสะดวก
เจ้า
มีคนดูแล
มีคนดูแลความ
ค่ะค่ะ
มีคนให้คำแนะนำตัวอันเนี้ยสำคัญเนาะ
ปลอดภัยด้วยเออ
ใช
ผอเนาะเพราะบาง
่ใช่
เจ้า
เตือแบบเฮาไปแอลแต่เฮาบ่ฮู้จัก
ค่ะ
story หรือตีไปตีมาของกิจกรรมนั้นๆ
ค่ะใช่
เจ้า
เขาก็แค่ไปถ่ายรูปแล้วก็ปิกมาแห่
ค่ะ
อืม
บ่ฮู้
และที่สำคัญการตักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่ใจเปิ้นจะตักตึงวัน
ค่ะ ค่ะ ใช
บ่ใจไผ่จะได้หันได้
ครับ
ใช่
ง่ายๆนะเจ้า
ใช่ค่ะ แล้วก็อีก
อืม
เอ่อ ทริปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นทริปที่
ครับ
เอ่อ เดินทางท่องเที่ยวในตัวจังหวัดนะคะ แล้วก็ไป
เจ้า
เอ่อ เยี่ยมงานที่ คือเราก็จะมีอีกงานหนึ่งที่ ที่ เอ่อ จัดเพิ่มขึ้นมาเพื่อ
ครับ
เจ้า
ขยายพื้นที่การจัดงาน เอ่อ สอดรับกับ เอ่อ การจัดกิจกรรมสงกรานต์ เอ่อ ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ในวันที่ หกถึงแปด อันนี้ก็เป็นค่า แพ็กเกจก็อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อื
อ
นะคะ
ม
ืม
อันนี้ก็ก็เป็นเป็นทริปน่ารักน่ารักอยากให้
เจ้า
แม่แม่หรือนักท่องเที่ยวนะคะที่สนใจจะมาร่วมกิจกรรม เพราะว่าในวันที่ แปด เนี่ยเราก็จะมีการตักน้ำทิพย์ที่พระเจดีย์เจดีย์เหลี่ยม วัดพระเจดีย์
ครับ
เจ้า
เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ในวันนั้นเองเราก็ได้จัดกิจกรรมพิเศษขึ้นมานะคะก็จะเป็นชื่อกิจกรรม
อืม
Amazing Chiang Mai Light Up ที่วัดเจดีย์เหลี่ยม ในวันที่ หกถึงแปด เมษายนด้วยนะคะ
อืม เจ้า
ตัวนี้ก็จะเป็นททร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะแล้วก็เทศบาลวังท่าวังตาลนะ
ครับ
เจ้า
คะแล้วก็กรมศิลป์นะคะได้จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาด้วยกันนะคะก็เป็นอีเวนต์ หกถึงแปด เมษายนนะคะก็ถือว่าเป็นการกระจายในตัวของขยายพื้นที่การจัดกิจกรรมช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองให้เป็นที่เป็นจุดหนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเรื่องของการขยายเวลาการท่อง
ครับ
เจ้า
เที่ยวในพื้นที่อื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวนี้ก็ได้มีกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นกาดมั่วนะคะ
อืม เจ้า
อื
ได้รับการมีส่วน
ม
เจ้า
ร่วมจากคนในพื้นที่นะคะมา
อา
ครับครับ
เจ้า
มามามาขายของมาขายสินค้ามาขายอาหารพื้นเมืองนะคะแล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมด้วย
อืม
อื
นะคะแล้วก็ในตัวของประเพณีทางศาสนาในช่วงของปีใหม่เมืองด้วยอะค่ะ
ม ครับ วัดเจดีย์เหลี่ยมที่เฮา
ค่ะ
เจ้า
หันตะกี้อยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหมือนผมจะเคยไปอยู่
ค่ะอำเภอสา
อำเภอ
สารภ
รพี
สารภีเนี่ยเนาะ
ี
ก็คือเวียงกุม
วัดเจดีย์เหลี่ยม
เวียงกุมกาม
กาม
ครับ
เนาะ
อยู่ในเขต
ครับ
เจ้า
ของเวียงกุมกามใช่ค่ะใช่ค่ะ
เส้นตรงหัน ก็คือพอไปพอเปิ่นตักน้ำทิพย์ตัวได้ไป
อืมได้แอ่วตวย
ค่ะ
แอวได้ไป
อืมเจ้า
ใช่
กาดมัวอย่างอี้ตัวมันก็ครับผอครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็คือก่อนก่อนวันตักน้ำทิพย์ก่อนวันที่แปด หกกับเจ็ดก็มีกิจกรรมช่วงช่วงเย็นด้วย
เจ้า
อ๋
นะคะค่ะ
อืม
อ
คือตลอดทั้งวัน
ค่ะ ใช่
ครับ
เจ้า
ค่ะเอ่อไม่ไม่ใช่ตลอดทั้งวันก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะก็คือ
อืม ครับ
เจ้า
ช่วงกลางวันอากาศมันจะร้อนมากๆนะคะ
อืมเจ้า
เราก็จะเริ่มงานอยู่ที่ประมาณห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
อืม
ครับ
และการขายแพ็กเกจเนี่ยนะเจ้า
ค่ะ
อันนี้คือเฉพาะช่วงเย็นก่อเจ้า
ค่ะ เอ่อขายแพ็กเกจนี่ขายทั้งวันนะคะ
ทั้งวัน
ช่วงเช้าก็อาจจะพาไปแวะไหว้พระ
อาเจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดในคูเมืองอะไร
อื
เจ้า
ต่างๆนะคะเพื่อรับ
ม
อืม
พรเป็นสิริมงคล
อาจุด
อะไรต่างๆพวกนี้แล้วค่อยไปร่วมงานตอนเย็นที่
อื่นเจ้า อืม
ที่เวียงกุมกามค่ะค่ะ
ครับแน่นอนถ้าอู้ถึงปีใหม่เมืองเนี่ยนัก
เจ้า
ค่ะ
ท่องเที่ยวต่างจังหวัดเปิ่นเปิ่นชอบสำหรับ
ค่ะ
อืม
บรรยากาศบ้านเฮาอยู่แล้วแต่ถ้า
เจ้า
ค่ะ
เป็นพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติครับผอครับชาติไหนที่เปิ่นนิยมและก็เปิงใจประเพณีปีใหม่เมืองบ้านเฮาครับผอครับ
ค่ะ คือจริงๆจะบอกว่าแทบทุกชาติเลยนะคะด้วยด้วยความคือเชียงใหม่ถือว่าเป็นเป็นจุดหมายปลายทางนะคะ
ครับ
เจ้า
ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้คนนะคะคือว่าผู้คนของเราเนี่ยเป็นพลังนุ่มนิ่มให้กับเชียงใหม่มากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็
อืม
ครับ
ประเทศไทยโดยรวมนะคะด้วยความอัธยาศัยไมตรีนะคะความมีใช่
เจ้า อ่อนหวาน เจ้า
ค่ะแล้วก็ เอ่อไม่ว่าจะเรื่องของอาหารเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของเอ่อศิลป์เอ่อเขาเรียกว่าความเป็นเมืองศิลปะอะไรต่างๆนะคะ
อืมเจ้า เจ้า
ครับ
เอ่อแล้วก็งานสงกรานต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นงานสงกรานต์ที่บ่งบอกถึงเอ่อการเล่นน้ำสงกรานต์ที่มีวัฒนธรรม
ครับ
แม่นละเจ้า
นะคะเป็นหลักแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะก็ทุกทุกื
อ ม
ทุกเขาเรียกว่านะทุกสายตาของนักท่องเที่ยวอะค่ะก็ก็ถือว่าเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามา
ก็จะถูกใจตึงฝั่งยุโรปเปิ้นก็
อืม
ใช
ชอบ
่
เจ้า
ค่ะ
ถ้าพูดถึงจีน เกาหลี ไต้หวัน อี้เปิ้นก็ชอบอยู่แล้วสำหรับสำหรับปีใหม่เมืองเฮา
อืม
แม่นเจ้า
อย่างเงี้ยนะครับ
จะหันได้ช่วงสงกรานต์นี่คือเตียวไปทางไหนนี่คือนักท่องเที่ยวนักขนาดเลย
แม่นเจ้า
คึกคักด้วยเหมือน
ค่ะ
คึกคัก
กัน
ค่ะคึกคักค่ะ
ขนาดเลยนะเจ้า ยิ่งช่วงนี้บ่มีโควิดแล้ว หลั่งไหลมาแน่นอนนะเจ้า
<chuckles> ค่ะค่ะ
ถ้าจะอี้นี่แสดงว่าพอนักท่องเที่ยวนักๆแล้ว ทางททท.ได้คาดการณ์ก็เจ้าว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนี่นักขนาดไหน แล้วเงินจะสะพัดในเจียงใหม่ของเฮานี่นักขนาดไหนเจ้า
ค่ะ ก็คือทางเราก็ได้ทำคาดการณ์ไว้เนาะในเคสของเอ่อ
เจ้า
best case scenario เนาะ
อืมเจ้า
ครับ
เอ่อว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็คือคาดการณ์ไว้ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก ซึ่งเป็นวันหยุดนะคะก็เอ่อคาดการณ์ว่าจะมีรายได้นะคะจากการท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ
เจ้า เจ้า
หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
อื
อืมเจ้า
เจ้าก็คือตัวนี้ก็คือเทียบเคียงจากปีที่ผ่านมาหรือปีที่ดีที่สุดก็คือปี
ม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็
เจ้า
ครับ
มีความใกล้เคียงก็คือสถานการณ์ก็กลับมาเป็นปกติแล้วเจ้า
อืม เจ้า
อืม
ค่ะ
หกสอง นี่คือก่อนตีโควิดจะมา
ก่อนมีโควิด
ใช่
โควิดมาหกสาม
เจ้า
ใช่
หกสอง ก็คือแบบพีคมากแล้ว
ใช
อื่
ใช่ค่ะก็ใกล้
ม
ปีนี้คา
เคียง
คาดว่าน่าจะพีคเหมือน หกสองแหมเตือนหนึ่งเนาะผอ่เนาะ
ใช ค่ะใช่ค่ะ
ดีบ่ดีอาจจะพีคนักกว่าเพราะว่าคนเปิ้นบ่ได้แอ่วมานาน
อา ใช่
เนาะ และรอบนี้คือจัดยาวจัดเมินนะเจ้า
ค่ะ ใช่ แล้วก็ด้วยกระแสเนาะแล้ว
เจ้า
ครับ
ก็การที่หน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนต่างๆเนี่ยก็พร้อมเต็มที่ที่จะทำให้งานสงกรานต์เชียงใหม่ของเราอะค่ะกลับมาโด่งดังเพิ่มมากขึ้นนะก็คาดว่ากระแสของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานะคะก็คาดว่าจะเอ่อมากกว่าตามที่เราคาดการณ์ด้วยก็เป็นได้ค่ะ
เจ้า อืม
ครับ
เจ้า
ค่ะ
ตั้งตั้งผู้ประกอบการแล้วครับผอครับ โดยเฉพาะแบบตีภาคต่างๆอย่างเงี้ยเราได้อู้ได้จากกันก่อว่าสำหรับการเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเนี้ยครับผอครับ
ค่ะ ค่ะ คือในส่วนของภาคผู้ผู้ประกอบการนะคะทุก
เจ้า
ครับ
คนเอ่อเตรียมพร้อมอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคโรงแรมภาคร้านอาหารภาคสถานบันเทิงต่างๆทุกคนเตรียมพร้อมรองรับให้กับเอ่องานเทศกาลสงกรานต์เอ่อที่เชียงใหม่นะคะครั้ง
อืมเจ้า
ครับ
เอ่ออย่างมากเลยทุกคนพร้อมพร้อมพร้อมรับเต็มที่ค่ะ
อืม
ครับก็เตรียมตั๋วไว้
อืม แม่นละเจ้า
เจ้า
นะครับเพราะ
บ่ใช่เพียงแค่ผู้ประกอบการเนาะ
เนาะ
ทุกภาคส่วนน่าจะร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของความปลอดภัยการดูแลนักท่องเที่ยวต่างๆนะเจ้าอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อา ค่ะค่ะ
รวมถึงการบริการด้วยเหมือนกัน
ใช่
แม่นเจ้า
ค่ะก็
ครับ
อืม
อันสุดท้ายผอย้ำแหมกำด้วยเกาครับกิจกรรมปีใหม่เมืองของเฮา
เจ้า ค่ะ
ของเจียงใหม่เฮาตีททท
ค่ะ
จะได้จัดมาฮื้อได้แอลกันเนี่ย
ค่ะ
มีวันไหนจะได้กันพ่องครับผอย้ำแหมกำแล้วก็จะได้เจิญโจรนักท่องเที่ยวมาแอลปีใหม่เมืองตีเจียงใหม่ครับ
ค่ะในส่วน ของงานปีใหม่เมืองเชียงใหม่ค่ะก็จริงๆเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่
เจ้า
สี่เมษายนก็คือเรื่องของการตักน้ำทิพย์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ยาวไปจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบ เมษายนเลยนะคะก็มีหลายภาคส่วนหลายหน่วยงานที่จัดกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ
ครับ
แล้วก็ของเทศบาลนครก็จะมีพิธีเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เนี่ยวันที่ สิบสาม
อืม
เมษายนก็จะมีขบวนแห่พระสิงห์รอบรอบคูเมืองเชียงใหม่นะให้ประชาชนได้มามีส่วนร่วมในการส่งน้ำพระสิงห์นะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็น
เจ้า
ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนเฝ้าจับตามองแล้วก็อยากมาร่วมกิจกรรมนะคะทางประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีการจัดกิจกรรมมีขบวนแห่ในวันที่
เจ้า
สิบสี่
ครับ
เมษายนเช่นกันนะคะตัวนี้ก็เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ก็เชิญชวนให้กับทุกคนเนี่ยมามาร่วมขบวนด้วยการแต่งกายพื้นเมือง
อืม
สวยงามนะคะ
เจ้า
ครับ
ค่ะก็ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นพิธีที่ที่ที่
อืม
ได้รับความสนใจถือว่าเป็นไฮไลท์ของของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เจ้า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือภาคกลางคืนที่เป็นภาคบันเทิงภาคความสนุกสนานนะคะ
อืม
ครับ
เจ้า
ก็ของที่งานของเทศบาลนครก็ได้จัดอุโมงค์ซุ้มน้ำที่ประตูท่าแพนะ
อ
อ๋อ
คะช่วงเย็นื ช่วง
ม
ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะตัว
เจ้า
ครับครับ
นี้ก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็เป็นการเล่น ในคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็วัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ
เจ้า
และในส่วนของภาคเอกชนเองไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่หรือเซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือศูนย์การค้าเมย่าอันนี้ก็จะมีการ จัดกิจกรรมสงกรานต์ภาคกลางคืนที่มีความสนุกสนานมีดนตรีค่ะ
อืม เจ้า
ครับ
ค่ะ
อืม
กิจกรรมนักแต่แต่คุณผู้ชมครับ
เจ้า
แม่นละเจ้า
ถึงหน่วยงานภาครัฐถึงหน่วยงานภาคเอกชนตีร่วมกันจัดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ค่ะ
ของจังหวัดเชียงใหม่เฮานะครับ
เจ้า
แล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านตีดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับตีจะมาแอลปีใหม่เมืองตีเชียงใหม่ในปีนี้ตัวนะครับสนทนาก็ว่าอู้จ๋าในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณครับผอ.พัชรินทร์เสวตรัตน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่จะได้มาอู้จ๋ากับเฮาในวันนี้
ค่ะ เจ้า
ขอบพระคุณเจ้าหน้าครับผอ.ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าส่งท้ายรายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ